สวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็นงานตัก งานตัก งานตักหิมะนะครับผมเอ่อเป็นงานเนาะครับผมตอนนี้เวลาตีสองสวีเดนนะครับผม นี่ผมก็มารับงานเนาะตักหิมะตามบันได แล้วก็ตามบันไดที่คนจะตื่นนอนตีห้าคนจะตื่นนอนตีห้าเพื่อจะเดินไปทำงานไปเดินขึ้นสถานีรถไฟ เพื่อจะไม่ให้ลื่นลงนะครับผมแล้วก็ตามอพาร์ตเมนต์นะครับผมอันนี้ก็เป็นงาน เอาครับตรงนี้ก็เป็นเอ่อ สถานีรถไฟ เอ่อเดี๋ยวคนก็ตื่นมาตอนเช้านะก็มาขึ้นรถไฟมาทำงานผมก็มาตักโอนไอ้ตรงนี้ทางขึ้นลิฟต์นะครับผม อ่ะตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลิฟต์ ลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์นะครับผมสถานีรถไฟทาง เทศบาลนี่ก็มาจ้างผมนะครับผม เพื่อให้ผมได้มาตัก เออคือจ้างคือให้ผมมาได้งานครับผมคือ นะครับผมประมาณนี้คือผมงานนี้ผมผมทำมานานแล้วครับผมทำมาตั้งแต่ผมอายุไม่ไม่เขาสวีเดนนะครับผมเป็นงานที่ผมต้องอดทนมาโดยความหนาวเย็น แต่ว่าก็ทำยังไงอ่ะ เราเป็นคนตั้ง ตั้งทิศนะครับผมเรามาอยู่นี่เราต้องสู้ครับผมอ่า นะครับผม ทำอยู่ที่นี่ครับผมถ้าเราสู้งานเราไม่อดตายครับผมตรงนี้เยอะเลยครับผมเลยเยอะเลย ผมเดี๋ยวคนก็เดินมานะครับ เดี๋ยวเขาจะเหลือนะครับผม เยอะเลยตรงนี้ เดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวก็ว่านทรายด้วย ตรงนี้เยอะเลยครับผม นี่ไอ้ตรงนี้รถรถไฟนะครับผมนี่รางรถไฟนะครับผม รางรถไฟ แต่ตอนนี้รถไฟยังไม่มาทีครับผมคนยังไม่มีทีคนนอนอยู่มั้ง ตีช่องว่าเองอะ เดี๋ยวคนตื่นมาประมาณคนตื่นก็มามาประมาณตีห้านะครับมานั่งรอรถไฟนะรถไฟจะโอ้เที่ยวเละตีห้ากว่าๆนะ ผมก็มาทำให้คนเดินได้คนได้เขาได้ไม่ลื่นไม่ไรนะครับผม หายใจไม่คล่องเลยหนาวหมาหนาวหมา นี่ก็เป็นงานนะครับผมคืออยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่าเออบางทีเราก็มีความทุกข์ทุกข์ระบายงานระบายงานงานลำบาก ไม่ไม่ไม่ถือว่าลำบากครับผมมันเป็นงานที่ต้องอดทนด้วยความหนาวครับผมอ่าแต่ว่าได้เงินดีเหมือนกันนะครับผมทำงานช่วงตี ตีสองตีสามมันนี่กลางคืนครับได้ได้สองเท้านะครับผมจะถึงหกโมงเช้านะครับผมได้สองเท้าผมชอบมาหากลางคืน สบายครับผมคือไม่เคยมานั่งเฝ้านั่งเลคือเขาสร้างงานมาเราหมดเลยว่ะทางเอ่อทางเทศบาลครับผมเออผมรู้เลยว่าทำที่นี่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเออหิมะตกดึกดึกนี่ผมก็จะขึ้นดึกดึกทุกวันเลยครับผม เดี๋ยวผมตักหิมะโตครับ ตรงนี้ก็ ตักเสร็จแล้ว นี่ทีนี้ก็ว่านทรายครับผม อ่าว่านทรายแบบนี้ครับผมว่านลงไปเลยอ่าเวลาคนเดินมันได้ไม่ลื่นหรือว่าถ้าเป็นภาษาภาษาเอ่อภาษาไทยก็เดินเวลาเดินแล้วมันไม่ลาดนะลาดลงตาให้ ครับผม นี่ก็อย่างนี้เลยครับผม ซึ่งทางเดินตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรถไถครับ ขอผมนี่ตักเผื่อให้มันรถไถจะข้ามมาไม่ถึงไงผมจะตักออกออกไปเดี๋ยวรถไถจะมาตักรถไถนี่อาจจะมาประมาณตีสี่ตีห้าแต่ตอนนี้มันตีช่องตีช่องสามสิบห้านาทีนะ อ่าเนี่ยทำแบบนี้รับงาน เฮ้ย ว่าลองไป ดูไปเลยครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเลยเต็มเลยแต่ตรงนี้ผมไม่ได้ตักแล้วครับผมตรงนี้เดี๋ยวรถไถจะมาตักขอผมนี่จะตักจากตรงนี้มา จะตักตรงจะตักเพราะว่าตรงนี้ทาง ทางข้าวมันเล็กรถไถจะข้ามไม่ถึงครับผมผมจะตักออกมาเฉียมตรงนี้ครับผมเฉียมตรงนี้รถไถมันเข้าถึงถึงตรงนี้ไงอ่าเดี๋ยวผมจะตักตักออกมาครับผม อ่า ก็ ตักเฉียมตรงนี้พอเนี่ย นี่ครับผมเดี๋ยวรถไถจะข้ามมาตรงนี้ได้ครับผมแต่ข้างในนี้รถไถข้ามมาไม่ได้ เขาก็ตักออกมาเนี่ยครับผม อ่า นะครับตรงนี้ตักเสร็จแล้ว ตักเป็นนี้ครับผมตักออกมาตักออกมาตามตามเอ่อตาม ตามหน้าหน้าประตูตามอพาร์ตเมนต์ตามท่านีรถไฟ รถไทยมันได้เข้ามาตีตีตรงนี้ได้เนี่ยใช่ไหมรถไทยนี่มันจะมีที่ตักนะครับผมที่ไทยอะแต่ตรงนี้มันมันเข้าไม่ได้แล้วมันจะติดปูนตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วก็ตักมาให้ประมาณสักหนึ่งหนึ่งกาว ตรงนี้ก็รถเข้ามาได้มันไถลงไป ประมาณนี้ คนที่ผมต้องทำให้เสร็จประมาณตีห้าคนที่เขาจะมา รถไถ เดี๋ยวผมตักก่อนพี่น้อง ลื่นมาเลยถ้าไม่มั่นใจนะครับผมเห็นไหม คนเดินมันจะลื่นมากนะครับผม ถ้า ถ้าว่านทรายแล้วมันจะยึดกับหินนะครับผมเดือ เอ่อทางเดินผมก็ตักมันแล้วก็ว่างทรายลงไปครับ ทีนี้ผมก็มาให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยได้มาเล่ว่างานผมเป็นผือทำยังไงอยู่ต่างแดนเป็นยังไงผมก็มาทำให้เล่ให้ดูกันงานบริษัทโรงงานเล็กงานรับงานโนกลางคืนติดนึ่งอีซ่องตักหิมะผมกับพี่น้องเล่นะ ครับผมคนเราต้องสู้ต้องอดทนครับผมไม่ว่างานเราจะหนักจะเบาหรือว่าเราจะหนาวยังไงเราต้องทำนะครับผมเผื่อว่าผมมีลูกสามคน ผมเป็นคนที่ลำบากมาผมไม่ให้รู้ลำบากเหมือนผมนะครับผมคือชีวิตผมมันลำบากมามากแล้วอ่าไม่พื้อครับผมเรายอมลำบากได้เราลำบากมามากแล้ว เพื่อให้รู้เราสามคนในทุกระบายนะครับผม นะผมนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวใต้ทุกคนสู้นะครับผมไม่ว่างานเราจะหนักจะเบา คือว่างานเนี่ยครับถ้ามันหนักสำหรับพวกคุณไหมหนักหมาคือมันเน่าหมามันมันเย็นหมาครับเราต้องอดทนนี่คือนี่เน่านะแต่ว่าอดทนครับผมแต่ว่ามัน มันก็โอเคครับผมคือ ทนยังไงทำยังไงนะให้ลูกเราสบายเนี่ยครับผมผมยอมครับผม นี่คือให้พี่น้องมาเลนะไม่ใช่ว่าไม่ให้แต่ให้แต่ดูแบบยุ่งสุขสบายให้เลยแบบลำบากเป็นผือผมทำให้เลหมดนะตัดหญ้าผมให้เลนะนี่คือนาเน่ากลางหิมะงานนกของผมนะเอาเป็นว่าวันนี้ชอบอย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ ครัวหนุ่มใต้ประเทศเซนซึ่งเป็นชาวเด็กพังงานะครับผมวันนี้ก็มาให้ดูว่างานโนยังไงทำยังไงนะเดี๋ยวผมไปตักตามอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวประมาณสักช่วงชั่วโมงเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปต่องานบริษัทโรงงานเล็กอ่านะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับผม